สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ เอามาเฮ็ดเลือดแปลงกินพี่น้องแปลงเป็ดแซ่บมาเป็ดมาโอ้โหตัวนี้อู้เลือดแตกซ่าเลยพี่น้อง มื้อนี้จะไม่เลือดแปลงเลือดเป็ดกิน เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันว่ามันสิเป็นตาแซ่บจังไดพี่น้อง ลงมือลุยพี่น้องมาฮอดตอนนี้ก็แม่นฮอดขั้นตอนที่เราจะซอยเนาะซอยซึ่งว่าเราจะเลือกเอาน้ำมันส่วนหลายจะเป็นน้ำมันติดซีนมาซอยเพื่อที่เอาไปคั่วในการเฮ็ดส่วนผสมเลือดแปลงของเราเนาะบอกว่าการที่เลือดแปลงมันบ่ของง่ายพี่น้องต้องใช้ความอดทนพี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามอยู่ช่อง Pop Over ให้ได้นำ YouTube เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องบัดนี้มาเดินทางมาฮอดขั้นตอนการผสมแล้วพี่น้องมาเบิ่งกันผสมอะไรเจ้าพี่น้องหลังจากที่ว่าเราอ่าได้เอาเลือดเนาะได้เอาเลือดผสมกับน้ำแล้วก็เอามาใส่ซีนที่เรากาเกี่ยมไว้แล้วเพื่อหลังจากนั้นเราก็ทาให้มันแข็งพี่น้องประมาณอยู่ สี่ห้า นาทีพี่น้องอ่าประมาณ สี่ห้า นาทีก็น่าจะแข็งแล้ว
เลือดแข็งแล้วเด้
อ้าวแข็งแล้วนี่ อ้าพี่น้อง ท้าจุดนอนรับเลยแล้วสุดท้ายมันก็แข็งเลยพี่น้อง วันนี้เราสิมาลงมือกินได้พี่น้องวันนี้นะมามากินนำกันเลือดแปลง แซ่บๆเลยพี่น้องมีอยู่หลายจานจะกินเบิดวันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าจานอ่ะซูมกล้องออกเบิ่งใกล้ๆซูมเบิ่งใกล้ๆให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยเป็นตาแซ่บจังเลย อ่าพี่น้องเบิ่งแม่สี่ห้าจานผู้เดียวจะกินเบิดวันนี้ วันนี้จะได้ลงมือเลยพี่น้อง แต่ว่าก่อนที่ลงมือก็ต้อง เอาแก้ข่าวก่อน แก้ข่าวก่อนจะจบพี่น้อง กินอันนี้มันก็สิข่าวโพด แก้ข่าวกัน โอ้ย จะแม่นมันแซ่บจอกดีนี่ อ่า มาพี่น้องลงมือได้ปะนี่นะ จานอันนี้ก่อนนี่ กินน้ำกันเด้อ นัวดีกันนะพี่น้อง แซ่บเลย แซ่บครับ ของเราไม่ได้จะเพลงไหม โอ้แซ่บดีเลย คัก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  ต้องกับกะปิพี่น้อง มันเผ็ดกับกะปิมันมันจะเข้ากันเลยกับเลือดแปลง สุดยอดเลย อ่าขนาดจานเดียวมันยังรู้เว้ย <coughs> โอ้ยแซ่บจนสมัคร อืม โอ้ยสำหรับพี่น้องเลยเนาะแซ่บ โอ้ยแกข่าวอยู่เป็นก่อน เน้นๆพี่น้องจานที่สอง ว้า แกงผมให้บอก แล้วสิบอกยังวะ <laughs> อืม จานที่สองผ่านไป สืบต่อ จานที่สาม โอ้ลูกโดดเอาไว้ก่อน แบบเป็นต้นเลือดแน่นๆเลยพี่น้อง อืม อาหารลาวพี่น้องแซ่บขนาดนี้นะ ว้า แก้ข่าวก่อน โอ้ย มันต้องได้เติมได้นี่นะ เข้ากันดีขนาด จานที่สี่ต่อไป ลูกๆเอาไว้คือเก่า ก็ต้องขอโทษขออภัยนะผู้ที่บ่กินดิบนะพี่น้องเนาะ สืบต่อพี่น้อง จานสุดท้ายจานที่ห้า แซ่บที่สุดเลยพี่น้องตอนเลือดแปลง สำหรับผู้ใดเนาะที่ว่าเบิ่งคลิปแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube อ่าให้ข้าพเจ้าเลยเนาะช่อง Pop over สอง K แล้วก็อย่าลืมกลับไปเบิ่งคลิปอ่าเก่าๆที่ว่าข้าพเจ้าได้ลงไปเนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิขอปิดท้ายส่ำนี้พี่น้องแซ่บหลายแซ่บหลายแต่คลิปต่อไปเฮาสิไป กินหยังเฮ็ดกินหยังหรือไปลิ้นไปเที่ยวที่ไสเนาะติดตามได้ในคลิปต่อไปสำหรับมื้อนี้ก็ขอบใจหลายพี่น้องไปก่อน โอ้ เผ็ด.